รถไฟสายใต้รุ่นใหม่หรือที่หลายคนเรียกว่า Southern NSR คือหนึ่งในโครงการคมนาคมที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยในยุคปัจจุบัน เส้นทางกรุงเทพมหานครสู่หัวหินไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจและการพัฒนาภูมิภาคชายฝั่งอ่าวไทยอย่างแท้จริง การนำระบบรถไฟความเร็วสูงกึ่งเร็วหรือระบบรางสมัยใหม่เข้ามาใช้ในเส้นทางนี้ จึงถือเป็นก้าวสำคัญของประเทศ เส้นทางกรุงเทพมหานครหัวหินมีระยะทางประมาณ 200 กิโลเมตร เป็นเส้นทางที่เชื่อมเมืองหลวงกับเมืองท่องเที่ยวชายทะเลที่มีชื่อเสียงระดับโลก หัวหินเป็นเมืองที่มีทั้งพระราชวังเก่า ชายหาดโรงแรมหรูและชุมชนดั้งเดิมการพัฒนารถไฟ Southern NSR จึงไม่ได้มุ่งเน้นแค่ความเร็วแต่เน้นความสะดวกสบายความปลอดภัยและการรักษาสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไป ตัวขบวนรถ Southern NSR ถูกออกแบบด้วยแนวคิด Modern Tropical Rail ตัวรถมีรูปทรงลู่ลมสีขาวตัดแดงหรือเทาเงินให้ความรู้สึกทันสมัยสะอาดและเหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นของประเทศไทย โครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ลดแรงต้านอากาศและช่วยประหยัดพลังงานในระยะยาว เมื่อมองจากด้านหน้ารถไฟให้ภาพลักษณ์ที่ทรงพลังเสมือนลูกศรที่พุ่งไปข้างหน้าไฟหน้าแบบเลดออกแบบให้มองเห็นชัดในทุกสภาพอากาศ เพิ่มความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนด้านข้างของขบวนรถถูกออกแบบให้เรียบยาว หน้าต่างบานใหญ่ต่อเนื่องกันช่วยให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวทิวทัศน์ตลอดเส้นทางได้อย่างเต็มที่ ภายในห้องโดยสารคือจุดเด่นสำคัญของ Southern NSR เบาะที่นั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีพื้นที่วางขากว้างลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล หน้าต่างพาโนรามาขนาดใหญ่เปิดมุมมองสู่ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นทุ่งนาแม่น้ำสะพานยกระดับหรือชายฝั่งทะเลใกล้หัวหินแสงไฟภายในใช้ระบบเลดให้แสงนุ่มสบายตาและประหยัดพลังงาน ระบบปรับอากาศถูกออกแบบให้กระจายลมอย่างสม่ำเสมอ เหมาะกับอากาศร้อนของประเทศไทย พร้อมระบบกรองอากาศที่ช่วยลดฝุ่นละอองและกลิ่นไม่พึงประสงค์ ทำให้การเดินทางมีความสบายและปลอดภัยต่อสุขภาพผู้โดยสารทุกวัย หนึ่งในองค์ประกอบที่สะท้อนมาตรฐานสากลคือห้องน้ำบนขบวนรถ Southern NSR ห้องน้ำถูกออกแบบให้สะอาดทันสมัยและใช้งานง่ายมีระบบชำระล้างอัตโนมัติอ่างล้างมือแบบไม่ต้องสัมผัสวัสดุภายในเลือกใช้วัสดุที่ทนทานทำความสะอาดง่ายและเหมาะสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ เส้นทางช่วงยาวของกรุงเทพมหานครหัวหิน มีจุดเด่นคือสะพานรถไฟยกระดับยาวหลายช่วง โดยเฉพาะในพื้นที่ราบลุ่มและใกล้ชายฝั่ง สะพานเหล่านี้ไม่เพียงช่วยลดการตัดผ่านชุมชน แต่ยังช่วยให้รถไฟสามารถรักษาความเร็วได้อย่างต่อเนื่อง ภาพมุมสูงจากโดรนจะเห็นขบวนรถ Southern NSR วิ่งข้ามสะพานยาวทอดตัวเหนือพื้นที่สีเขียวและแหล่งน้ำ เป็นภาพที่สะท้อนความก้าวหน้าทางวิศวกรรมของไทยได้อย่างชัดเจน ในด้านเทคโนโลยีระบบควบคุมการเดินรถใช้ระบบอัตโนมัติขั้นสูง สามารถตรวจสอบความเร็วระยะห่างและสภาพรางได้แบบเรียลไทม์ช่วยลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ และเพิ่มความแม่นยำในการเดินรถ ระบบสื่อสารภายในขบวนรถเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมตลอดเวลา เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็ว Southern NSR ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น เมืองและชุมชนตลอดเส้นทางจะได้รับประโยชน์จากการเข้าถึงที่สะดวกขึ้น ธุรกิจโรงแรมร้านอาหารและการท่องเที่ยวจะเติบโตตามไปด้วย การเดินทางที่รวดเร็วและตรงเวลาจะช่วยกระจายรายได้จากกรุงเทพมหานครสู่ภูมิภาคได้อย่างเป็นรูปธรรม ในมุมของสิ่งแวดล้อมรถไฟ Southern NSR ถูกออกแบบให้ปล่อยคาร์บอนต่ำเมื่อเทียบกับการเดินทางด้วยรถยนต์หรือเครื่องบิน การใช้พลังงานไฟฟ้าและระบบเบรกแบบนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ ช่วยลดการใช้พลังงานโดยรวมและสนับสนุนแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อขบวนรถเข้าใกล้หัวหินภาพทิวทัศน์จะค่อยๆ เปลี่ยนจากเมืองและชานเมืองเป็นชายฝั่งทะเลรีสอร์ทและธรรมชาติแบบเขตร้อนการเดินทางที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมง กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่รวดเร็ว สะดวกและน่าจดจำผู้โดยสารสามารถใช้เวลาเดินทางอย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าจะพักผ่อนทำงานหรือชมวิว Southern NSR กรุงเทพมหานครหัวหินจึงไม่ใช่แค่โครงการรถไฟธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ของระบบรางไทย เป็นการผสานเทคโนโลยีความสะดวกสบายวัฒนธรรมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนเข้าไว้ด้วยกัน เส้นทางนี้จะกลายเป็นหนึ่งในเส้นเลือดหลักที่เชื่อมโยงผู้คน เมืองและโอกาสของประเทศไทยในอนา